มาต่อกัน Ep สาม ครับ จากที่น้องสาวน้องก้องฝึกงานเสร็จอยู่เมืองเลยนะครับ น้องสาวน้องก้องเรียนจบแล้วเนาะก้องก็เลยไปโฟกัสครับเฮ็ดงานประกันชีวิตครับ ขายไปเรื่อยๆครับ ขายไปเรื่อยๆ จนขายมาได้ แปด เดือนครับพี่ๆลูกค้าน้องก้องก็เลยเกิดเหตุการณ์บ่คาดฝันขึ้นมาครับ ตุยลงไปครับเฮ็ดประกันนำน้องก้องได้แค่ สี่ เดือนครับพี่ๆ บัดที่นี่ครับน้องก้องก็เลยพาลูกค้าไปเฮ็ดเรื่องเคลมอยู่เมืองไทยประกันชีวิตสาขาอุดรธานีนะครับ เจ้าหน้าที่โทรมาครับโทรมาเว้ากับน้องก้องเนาะว่าเคสเนี่ยครับเฮ็ดประกันบ่ฮอด สอง ปี บริษัทขอตรวจสอบ เก้าสิบ มื้อเด้อช่วยให้ตัวแทนแจ้งลูกค้านำนะครับก้องก็เลยโทรแจ้งลูกค้าครับว่าเคสแบบเนี้ยบริษัทขอตรวจสอบ เก้าสิบ มื้อนะครับว่าเฮาปกปิดบริษัทบ่ตอนที่เฮาเฮ็ดประกันครับ ช่วงนั้นครับ สาม เดือนน้องก้องก็เลยเว้ากับเจ้าของครับว่าถ้าหาเคลมบ่ได้ก้องจะบ่ขายประกันเลยครับก้องก็เลยโทรไปหาแฟนครับอยู่ลำปาง แต่เรื่องแฟนครับน้องก้องบ่ขอลง detail นะครับก้องก็เลยโทรหาแฟนอยู่ลำปางครับว่าก้องจะบ่เฮ็ดงาน สาม เดือนครับ แฟนก้องสามารถเลี้ยงก้องได้บ่แฟนก้องก็เลยตอบมาว่าคนคนเดียวนึงจะเลี้ยงบ่ได้บ่ขึ้นมาถ้าแม่มาที่นี่ แฟนก้องก็เลยโอนเงินมาให้ก้องครับ สามพัน บาทเพื่อเป็นการเดินทางครับไปลำปางครับ ต่อกัน Ep สี่ นะครับ